สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับและนี่คือรายการ News and Talk กับผมรัชฏะ สมรทินกรทางสถานีโทรทัศน์ไทยสตาร์ทีวีนะครับคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในตอนนี้ครับก็ปกตินั้นเราสามารถที่จะรับชมผ่านทางหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นจานดาวเทียมทุกระบบนะครับถ้าเป็นจานดาวเทียม พี เอส ไอ ก็ช่อง หนึ่งร้อยสิบสองนะครับแล้วก็ยังมีเว็บไซต์ของเราด้วยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยสตาร์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นั่นคืออีกหนึ่งเรื่องราวที่เราจะได้ติดตามกันรวมทั้งคุณผู้ชมที่ อาจจะเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับเรื่องเคเบิลทีวีนะฮะแล้วก็อยากจะเข้ามา รับสัญญาณภาพในรายการก็ยินดีนะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่เราจะพูดคุยหรือติดต่อรับสัญญาณภาพก็คือ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้า รวมทั้งเคเบิลทีวีในตอนนี้ก็มีเครือข่ายของเราครับที่ดูอยู่ในตอนนี้ครับก็สวัสดีทักทายพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีด้วยนะครับที่ชมผ่านทางเคเบิลทีวีโฮมเคเบิลทีวีนะครับอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีโดยพี่อุ้ยนะฮะคุณวิโรจน์พิพัฒน์ชัยสิรินะครับซึ่งก็ฝากมาบอกว่าตอนนี้พี่น้องชาวอุดรดูรายการอยู่นะครับรายการของเราเป็นรายการทอล์คครับหยิบเรื่องราวประเด็นฮอตประเด็นร้อนนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของเหตุบ้านการเมืองนะใครที่เป็นคอการเมืองก็สามารถที่จะติดตามเรื่องราวเหตุบ้านการเมืองได้ในรายการที่นี่ครับและก็อีกส่วนหนึ่งของรายการนั้นก็จะทำในเรื่องของ ซี เอส อาร์ หรือในเรื่องของสาระน่ารู้ที่เราหยิบมาฝากครับก็ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่เราก็จะโฟกัสไปในเรื่องการเมืองครับซึ่งแน่นอนฮะเหตุบ้านการเมืองประเด็นการเมืองนั้นค่อนข้างจะเข้มข้นวันนี้เราเลยอยากจะนำเสนอมุมสบายๆนะฮะเรื่องราวการเข้าไปเยี่ยมชมในหน่วยทหารต่างๆนะครับท่านใดที่ดูรายการอยู่นะครับก็สามารถที่จะทักทายกันสักนิดหนึ่งครับพี่น้องชาวอุดรธานี ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ถึง สาม หรือจะข้อความทักทายกันครับ สี่ แปด สาม แปด สาม แปด แปด กับรายการ News and Talk ที่นี่ครับในช่วงที่ผ่านมาครับก็เราจะเห็นเรื่องราวของบทบาทของทหาร ที่ออกมาช่วย เหลือพี่น้องประชาชนในกรณีที่ประสบอุทกภัยหรือมหาอุทกภัยที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็น the hero เป็นพระเอกเลยทีเดียวครับ วันนี้เนี่ยผมได้รับความกรุณาจากหน่วยทหารที่เชิญสื่อมวลชนรวมทั้งรายการ News and Talk ของเราเนี่ยไปร่วมเดินทางนะครับเพื่อที่จะไปในพื้นที่จังหวัดในภาคอีสานนั่นแหละครับพี่น้องชาวอีสานนะที่ดูอยู่นะครับจังหวัดอำนาจเจริญครับเราไปเยี่ยมชมสถานที่เพื่อการฟื้นฟู สมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดนะครับในหน่วยพัฒนาการทหาร หรือหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับจังหวัดอำนาจเจริญแน่นอนฮะทีมงานของเราก็ลงพื้นที่ไปสองท่านนะครับพร้อมกับคณะของกองทัพไทยครับซึ่งหนึ่งท่านวันนี้ก็มานั่งพูดคุยอยู่กับเรานะครับก็คือพี่ลิพงษ์ ทองเพชรสวัสดีครับพี่ลิพงษ์ครับ
สวัสดีครับ
นะครับก็นี่คือพี่ลิพงษ์นะฮะที่เดินทางไปนี่คือภาพของจังหวัด อำนาจเจริญนะฮะนี่คือภาพพื้นที่นะครับในจังหวัดอำนาจเจริญก็ถือว่าเป็นจังหวัด น้องใหม่ฮะมาก็ไม่ใหม่มากนะเพราะว่ามีใหม่มากกว่านี้คือจังหวัดบึงกาฬนะฮะนี่คือเดี๋ยวภาพช่วยซูมเข้ามาใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับซูมเข้ามาใกล้ๆนิดหนึ่งนะฮะซูมเข้ามานิดหนึ่งนะครับจังหวัดอำนาจเจริญครับมีหน่วยพัฒนา ทหารเคลื่อนที่นะฮะซึ่งเป็นหน่วยที่ ทำหน้าที่นะฮะเขาเรียกว่าพัฒนาไม่ว่าจะในส่วนของภารกิจเบื้องต้นนะฮะก็คือการรับผิดชอบหน่วยต่างๆนะครับในเรื่องของการปกปักอธิปไตยก็ตามทีก็ยังเป็นหน่วยที่จะต้องช่วย งานในเรื่องของการพัฒนาหรือบูรณาการต่างๆนะครับโอเคไหมฮะ เดี๋ยวช่วยจับภาพนิ่งนิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับก็พื้นที่ ทางทิศเหนือนะครับของจังหวัดอำนาจเจริญนั้นก็คือติดกับอำเภอเลิงนกทาครับจังหวัดยโสธรนะฮะแล้วก็อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับแล้วก็ทางทิศตะวันออกก็ติดกับอำเภอเขมราฐอำเภอกุดข้าวปุ้นอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีทิศใต้ก็ติดกับอำเภอเคืองในและอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอำนาจเจริญนะฮะส่วนทิศตะวันตกนั้นก็ติดกับอำเภอป่าติ้วและอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับนี่ครับนี่คือพื้นที่ของ จังหวัดอำนาจเจริญซึ่งมีหน่วยทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าหนึ่งสนพห้านทพนะครับก็เป็นอักษรย่อสักนิดหนึ่งฮะซึ่งแน่นอนครับผู้ที่จะมาเล่าให้ผมฟังก็คือเป็นยังไงบ้างครับพี่ลิพงศ์ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งฮะเราเดินทางไปเยี่ยมหน่วยทหารในครั้งนี้เริ่มต้นยังไงครับ
ก่อนอื่น ทางรายการ News and Talk นะครับต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหาร
ครับ
กองบัญชาการกองทัพไทย พลโท หฤษฎ์ พุ่มหิรัญซึ่งท่านได้กรุณาเชิญสื่อมวลชนและก็ทีมงานของเราไปเยี่ยมชม
ครับ
หน่วยทหารซึ่งมีหน้าที่นอกเหนือจากการป้องกันประเทศแล้ว
ครับ
หน่วยงานที่เราไปนี้เป็นหน่วยงานที่ทำการพัฒนาประเทศชาติ
อืม
สร้างถนน
ครับ
นะขุดบ่อแล้วก็ขุดสระน้ำช่วยเหลือประชาชนใน ทุกรูปแบบ
ครับ
หน่วยที่เราไปนี้ก็คือที่เราเรียกว่าสถานที่ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดนะครับ
ครับ
ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าหนึ่ง
อืม
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับซึ่งหน่วยงานนี้แน่นอนว่า
ครับ
เป็นหน่วยงานที่หน่วยงานต่างๆของทั้งของรัฐบาลและทั้งของเอกชนเนี่ย
ครับ
เข้าไปเยี่ยมชมตลอดเวลา ไปทำเพื่ออะไรครับไปเพื่อศึกษาแล้วก็เพื่อไปดูว่า
อืม ครับ
ในหน่วยเนี้ยเขาทำอะไรมั่ง เขาทำอย่างไร
ครับ
นะแล้วก็ที่ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นหน่วยงานที่เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ย
อืม
บรรยากาศที่นั่นมันร่มรื่นมาก
ครับ
ดังนั้นเหมาะที่จะเป็นสถานที่ฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้ติดยาเสพติด
ครับ
นะครับ
ครับซึ่งซึ่งทางหน่วยทหารนั้นก็เป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงนะครับก็คือวันนั้นเราได้เจอทั้งสองท่านนะฮะรวมทั้งนายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายท่านหลายคนที่มา
ครับ ใช่
มาต้อนรับเราครับ
ครับ
ก็คือสำนักงานพัฒนาภาคห้านะฮะ
ครับ
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่ตามอักษรย่อนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเห็นออกเดินทางไปตั้งแต่เช้า
โอ้โหวันนั้น
ไปยังไงฮะ
นั่งรถออกจากหน่วยบัญชาการ ทหาร นะคือที่กองทัพกองบัญชาการกองทัพไทยนี่นะฮะ
ที่ศูนย์ราชการ
ที่ศูนย์ราชการ
แจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะ
ครับ
ออกเดินทางตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ
อืม
ตลอดเส้นทางเนี่ยที่เราไปเนี่ย นอกเหนือจากที่เราได้รับการเรียนรู้อะไรต่างๆแล้วนะ
ครับ
ก็ มีการอธิบายมีการ
อืม
ให้ทุกคนได้รู้ว่าหน่วยงานที่เราไปอย่างเงี้ย
อืม
ให้เรารู้ก่อนเบื้องต้นว่า
ครับ
เราไปกันเพื่ออะไรนะแล้วก็ในหน่วยงานเนี้ยเขามีอะไรบ้างยังไงบ้างมีตรงไหนเป็นสิ่งที่น่าจะไป
ครับ อืม ครับ
ไปเยี่ยมชม
ครับ
สิ่งตรงไหน ที่จะควรได้เรียนรู้มั่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ตลอดการเดินทางนั้น
ครับ
ผมก็ต้องขอขอบคุณทางพันเอกหญิงสวงสุดาปุญเจริญนะ
ครับ อืม
ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าคณะในการนำพวกเราไปทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็วันนั้นเราใช้เวลาเดินทางประมาณสิบเอ็ดชั่วโมง
สิบเอ็ดชั่วโมงนะฮะจากกรุงเทพมหานครนะฮะ
ครับ จากกรุงเทพมหานครไปถึงค่ำนั้นเราก็ไปพักนอนกันที่จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ อ๋อ
เพื่อที่จะเตรียมตัวในการ
ครับ
เดินทางไปเยี่ยมเยี่ยมชมหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่คือสถานที่เพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพในวันรุ่งขึ้น
ครับ ครับครับ
นะครับ แล้วก็ในวันนั้นค่ำวันนั้นท่านทางท่านเจ้ากรมก็ได้เดินทางไปร่วมสมทบกับคณะของเราเพื่อจะ
ครับ อ๋อฮะ
เดินทางต่อไปในวันรุ่งขึ้น
ครับครับดีฮะก็นั่นคือจุดเริ่มต้นนะฮะนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูภาพสักนิดหนึ่งนะฮะซึ่งอีกท่านหนึ่งนะฮะที่เดินทางไปกับทีมงาน
ครับ
News and Talk
ใช่ครับ
ของเราเนี่ยก็คืออาจารย์แสนล่านะครับลองไปดูที่ครับว่าอาจารย์แสนล่าไปเก็บภาพอะไรมาฝากกับคุณผู้ชมครับไปดูภาพกันครับ
นี่ที่จังหวัดอำนาจเจริญมีอะไรครับเดี๋ยวตามมาเลยทีเดียวเอาว่าบอกเกริ่นนิดๆในเรื่องของภารกิจของทหารทหารคงไม่ใช่การจับอาวุธมาต่อสู้อย่างเดียวบางครั้งทหารนั้นทำหน้าที่ที่เราคาดไม่ถึงทีเดียวที่เรียกว่าการพัฒนาครับวันนี้เดี๋ยวมีอะไรดีตามผมมาครับกับแสนหล้า พันธราดลครับ แม่ที่นี่ล่ะครับมีภาพกิจกรรมดีๆนี่ครับพลโทหฤษฎ์ พุ่มหิรัญท่านเป็นเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารกองทัพไทยครับแหมมีโอกาสได้ทำกิจกรรมที่เรียกว่าเสียสละและการที่ทำหน้าที่ที่มากกว่าทหารมากกว่าอย่างไรครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราเข้าใจว่าทหารเนี่ยคือผู้ที่จะต้องถือศัสตราวุธแต่ปกตินั้น เขาบอกว่ากิจการของทหารนั้นกว้างขวางครับวันนี้ผมไปที่ จังหวัดอำนาจเจริญไปที่นะครับหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ที่ห้าสิบเอ็ดเป็นอะไรครับไปเรื่องของยาเสพติดครับท่านผู้ชม ไปถึงก็ไม่มีอะไรครับก็ฟังบรรยายสรุปของกิจการของหน่วย กิจการที่เรียกว่ากิจการของทหารพัฒนาที่ห้าสิบเอ็ดครับผมไปถึงนั้นไปเรียบร้อยท่านเจ้ากรมก็เข้าไปสักการะนะ สิ่งที่เป็นอะไรเป็นสิ่งมงคลและเป็นที่ยึดเหนี่ยวของทหารและของคนไทยทั้งชาติเลยทีเดียวจากนั้นก็ฟังบรรยายสรุปครับ การที่ฟังบรรยายสรุปนั้นแบบเป็นภาพกว้างมากกว่า ยี่สิบ นาทีนั้นตราตรึงเหลือเกินสำหรับการสร้างภารกิจที่ดีภารกิจแห่งการเสียสละภารกิจแห่งการที่มุ่งมั่นต่อการที่จะสร้างความสงบเรียบร้อยให้กับประเทศชาติสร้างความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชนโดยเฉพาะวันนี้ครับเราไปเจาะประเด็นที่เป็นปัญหาของชาติปัญหาที่แรงจริงๆนอกจากปัญหาเรื่องคอร์รัปชันก็นี่แหละครับปัญหาเรื่องยาเสพติดครับ ยาเสพติดนั้นไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรถึงแพร่กระจายมากในบ้านเมืองของเราโดยเฉพาะเยาวชน วันหนึ่งครับเรามีคำถามมากมายเลยทีเดียวว่าและคนที่ติดยาเสพติดนั้นเพราะอะไร เพราะเหตุไรและทำไมเขาถึงไปติดนี่อย่างนี้เป็น คำถาม ที่ต้องการคำตอบและเป็นคำถามที่เป็นปัญหาและปัญหานี้ต้องการที่จะหาทางตอบปัญหาให้ได้ตอบโจทย์อันนี้ให้ชัดเจนให้ได้ครับและนี่ครับเป็นจุดเล็กๆของการช่วยเหลือเกื้อกูลสำหรับผู้ที่เรื่องราวที่ติดยาเสพติด มีโอกาสที่ไปชมเพราะว่าที่หน่วยพัฒนาการห้าสิบเอ็ดนี้นะครับเป็นเรื่องของการที่เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่เขาไปเรื่องของบำบัดฟื้นฟูผู้ที่ติดยาเสพติด ขณะที่ฟังบรรยายนั้นท่านผู้ชมครับ ตามผมมานั้นจะเห็นว่าการนำเสนอเรื่องราวของ ที่ผู้ที่ติดยาเสพติดนั้น มีการที่เรียกว่าแหมป้องกันก็แล้วปราบปรามก็แล้วทุกๆอย่างนั้นต้องใช้อะไรใช้ความสามารถใช้กลยุทธ์เยอะครับแต่วันนี้ครับพอไปถึงเรื่องของการที่แล้วก็ติดล่ะ ถ้าติดใหม่ๆโอ้โหวันนี้ครับพอติดที่นี่แหละครับมีผู้ที่ติดยาเสพติดติดเพิ่งเริ่มต้นเริ่มแรกครั้งแรกเลยครับก็โดนมีการอะไรจับกุมได้แต่ยังไม่มีการฟ้องศาลครับนี่แหละเขาเรียกว่าให้อะไร ให้โอกาสให้กับสำหรับผู้ที่หลงผิดจริงๆมาฟื้นฟูกันแล้วครับฟื้นฟูไม่ธรรมดาฟื้นฟูแล้วต้องบำบัดบำบัดฟื้นฟูกลับไปกลับมาเพื่อที่จะทำให้เขานั้น ผู้ที่ทำให้เขามีคุณค่าและคุณประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองครับ เขาบอกผู้ติดยาเสพติดนั้นถือว่าเป็นผู้ที่เกิดแล้วคราวนี้ทำมีให้ปัญหากับชาติบ้านเมืองแรงเหลือเกินแต่พลันขนาดนี้นั้น ถ้าเขาติดแล้วต้องช่วยกันครับบำบัดเลยทีเดียวและที่นี่ครับแหมผมไปหลังจากที่ไปไปพบไปเห็นไปอะไรมากมายแล้วเนี่ยก็จึงเข้าใจครับว่าต้องมาประชาสัมพันธ์กันแล้วล่ะมาบอกเล่ามานำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ผ่านรายการน้ำใสใจจริงตั้งใจครับแหมถ้ามีโอกาสอย่างนี้เรื่องราวอย่างนี้นี่ท่านเจ้ากรมครับก็มานำเสนอและประชุมร่วมกันผมมีโอกาสต้องขอบคุณและมีโอกาสที่ไปกับหลายๆท่านโดยเฉพาะ คุณพี่โอภาสท่านเป็นสื่อมวลชนอิสระที่เป็นอาวุโสจริงๆและนำด้วยพี่พิพงศ์ ท่านเป็นนาวาเอกพิพงศ์ผมก็เรียกเขาพี่พิพงศ์ตลอดท่านพาผมไปบอกอาจารย์สาราเราไปเจอไปพบสิ่งดีๆโดยท่าน เป็นกิจการของนะของหน่วยทหารพัฒนาของกองทัพไทย เราก็ไปเลยครับช่วงจังหวะนั้นนะผมก็มีนะได้เจอกับพล เอกหญิงสวงสุดาภูลเจริญเป็นต้อนรับขับสู้แล้วก็น้องๆที่เป็นทหารที่เข้าไปเป็นทีมงานสามคนเลยทีเดียว นี่ครับ ผมนั้นจึงเข้าใจเลยแล้วว่า ภารกิจของทหารนั้นหน้าที่ของทหารนั้นหลากหลายและกว้างขวางแต่มุ่งมั่นอยู่ที่จะทำให้สังคมดี ประเทศชาติดี และทุกๆอย่างนั้นอยู่ในที่เรียกว่าอยู่ในการทำนำเสนอให้อยู่ในเรื่องของความชัดเจนต่อการที่จะทำให้เกิดความสงบสุขและเรียบร้อย นะ <laughs> นะนี่เป็นอย่างนี้ครับ ในภาระงานแต่ละอย่างแต่ละอย่างนั้นท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าต้องทำให้มากกว่าหน้าที่ทำหน้าที่ให้ดีดีและเริ่มต้นที่ดีตรงนั้นและขยายไปทำหน้าที่ที่มีความหลากหลายแต่ทั้งหมดทั้งมวลเป้าหมายสูงสุดคือ คือทำให้ชาติบ้านเมืองสงบเรียบร้อยประชาชนอยู่ดีกินดีมีสุขครับนะนี่พอไปทันแล้ว เรียบร้อยนี่แหละครับตรงนี้สิครับเป็นเรื่องที่ผมนั้นประทับใจจริงๆท่านพลโท หฤษฎ์ พุ่มหิรัญท่านเจ้ากรม มันบอกว่าอาจารย์แสนหล้านะ เราช่วยกันเก็บภาพอย่างนี้นำเสนอสิ่งดีๆอย่างนี้และวันนี้ครับ ผมนั้นครั้งแรกนั้นเขาบอกว่าโอ้ถ่ายภาพผู้ที่เข้าผู้ติดยาอย่างนี้ไม่ได้นะแต่ปรากฏผมไม่มองอย่างนั้นครับ บุคคลที่เราเห็นเหล่านี้นั้นท่านยังไม่เป็นนักโทษนะฮะท่านเพียงแต่หลงผิดหลงผิดเพราะว่าเกิดจากความที่เรียกว่ารั้วของของเขานั้นบกพร่องรั้วตั้งแต่รั้วโรงเรียนรั้วครอบครัวรั้วมากมายเลยครับและรั้วเหล่านี้ครับทำให้เขาลอดรั้วออกมาทำให้เขาพลาดและเสียโอกาสในการที่เป็นจะทำสิ่งที่ดีๆบางช่วงของเวลาบางช่วงของโอกาสแต่ไม่เป็นไรครับเมื่อรู้เมื่อสำนึกก็บำบัดนะที่เรียกว่าบำบัดแล้วเราทำให้เรานั้นฟื้นฟูฟื้นฟูทั้งกายและฟื้นฟูทั้งใจ นี่เป็นสิ่งหนึ่งครับที่มหัศจรรย์มากฟังเสียงยาวๆนะเป็นเสียงที่ผมนั้นปรารถนาให้เราฟังเป็นเสียงความเบิกบานและเป็นเสียงแห่งความที่ท่านเจ้ากรมพลโท หฤษฎ์ พุ่มหิรัญก็จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับเราว่ามาทำไมทำอะไรเพื่ออะไรครับ
นั่นแหละครับเรื่องราวที่ทีมงาน News and Talk นะครับท่านพี่ลิพงษ์นะฮะแล้วก็อาจารย์เซล่านะครับเดินทางไปร่วมกับคณะของกองบัญชาการกองทัพไทยนะ
ใช่ครับ
ฮะเป็นยังไงฮะไปเจอผู้ผู้ป่วยนะที่มาพักฟื้นแล้วก็มามาอยู่ร่วมกันเนี่ยฮะพี่ลิพงษ์เห็นเห็นอะไรบ้างครับ
ในส่วนที่ตรงนี้นะฮะที่ได้เข้าไปไปสัมผัสกับเขาเนี่ย คือมันไม่เหมือน เหมือนอย่างที่ทุกคนเขาเข้าใจว่า
อืม
ผู้ที่ติดยาเสพติดแล้วเข้าไปอยู่ในสถานที่พักที่ฟื้นฟูตรงเนี้ย
ครับ
จะต้องต้องมีสภาพและมีนิสัยก้าวร้าว
อืม
นิสัยแข็งกระด้าง
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นคนที่ว่าสักตามตัวเนี่ยน่ากลัวมากตามที่เราเห็นตามภาพข่าว
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนที่เนี่ย มันมันคนละอย่างกันอย่างที่เราเคยได้ยิน
มัน
ที่เราเคยรู้
คล้ายๆกับเขามีปัญหาเขามีหรืออาจจะมีเรื่องปัญหาเรื่องบางอย่างที่จะต้องดูแลเขาเป็นพิเศษอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ อืม เออไม่มันลักษณะคล้ายๆกันแต่จริงๆแล้วคือทุกคนเนี่ย
ครับ
อ่อนโยน
ครับ
เป็นคนที่ มันไม่น่าเชื่อว่าเป็นคนที่เข้ามาฟื้นฟู
อืม
ฟื้นฟูสำหรับผู้ซึ่ง
คือหลังหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะเข้าใจอย่างนั้นแต่พอเข้ามาอยู่ในอยู่ในเครือข่ายอยู่ในสถานที่ฟื้นฟูแล้วเนี่ยก็มีการพัฒนาการที่ดีเยี่ยม
ใช่ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องทุกคนเนี่ยเวลาพวกเราไปเข้าไปไปคุยเนี่ยก็จะยกมือไหว้และที่สำคัญที่สุดนะ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ที่ประทับใจมากก็คือทุกคนที่อยู่ในนั้นนะ
ครับ อืม
จะเรียกครูฝึกหรือว่าทุกคนหรือทหารที่เขาฝึกฝึกเขาเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เรียกคุณพ่อ
อ๋อ
คุณพ่อครับคุณพ่อครับ
ครับ
แล้วไม่ใช่เรียกพ่อเฉยๆนะเรียกคุณพ่อมีคำว่าคุณไปด้วยโอ้เขาสอนได้ยังไงสอนผมก็ถามทาง
อืม โอ้
ผู้ที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่า
ครับ
ทุกคนที่เข้ามาที่นี่ปั๊บเนี่ย ประการแรกเนี่ยคือจะต้องเปลี่ยนแปลงบุคลิกลักษณะ
โอเคครับ
ให้ ให้ทุกคนภายนอกเนี่ยรู้ว่าเออที่นี่ เขาอยู่กันอย่างแบบพ่อกับลูกนะและที่สำคัญคือในสถานที่พักฟื้นสถานที่ฟื้นฟูตรงนี้นะ
ครับ อืม
จะเป็นลักษณะเปิด นะ
ใคร
ไม่ใช่ลักษณะปิด
อ๋อครับครับแม่ดีดีมากครับ
คือไม่ ไม่เข้มงวด
ครับก็คือเอ่อนี่คืออีกสถานที่หนึ่งนะที่พี่ลิพงษ์และก็อาจารย์เสล่าได้ลงพื้นที่ไปพร้อมกับคณะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับกับ News and Talk ครับกลับมาว่ากันต่อครับ